วันนี้มาจะเรียนเรื่องอัตราส่วนร้อยละนะครับสำหรับม.2 นะครับจริงๆแล้วม.1 ม.2 ม.3 มาเรียนได้หมดนะครับ เบื้องต้นเลยนะอ้าว โจทย์กำหนดนะครับ A ต่อ B เท่ากับ2ต่อ3นะครับ B ต่อ C เท่ากับ3ต่อ4มาดูคำถามนะครับ A ต่อ B ต่อ C เท่ากับอะไร อ่ะ ครูจะสอนเทคนิคนะครับง่ายๆนะครับ น้องๆเด็กๆนักเรียนที่อยู่ที่บ้านนะครับดูนะครับหนูดูนะ B B กับ B หนูเอาให้มันมาตรงกันเลย โอเคนะ ครูเอา B มาตั้งตรงนี้นะ งั้น B ต่อ C ครูลอกมาเลยนะครับ ซึ่งมันคือเลขอะไรครับ3กับ4หนูก็มาตั้งอ๋อ3อยู่ตรงนี้3นะครับ นี้ก็4จากนั้น ล็อกไว้เลยอ๋อแสดงว่า3คูณ3เป็น
9
9ปึ๊บ คูณไปครับ3 คูณ2เป็น
6 6
6
9 6
3คูณ4เป็น
12
12ได้คำตอบแล้วครับ
นี่ไง
ง่ายไหมเอาต่อไปข้อต่อไปครูจะให้เด็กป.6
ง่ายมากๆ
นะครับซึ่งกำลังจะสอบเข้าม.1 นะครับมาทำดูจากที่ครูสอนเมื่อกี้เห็นไหมครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่ม.อื่นแล้วมาเรียนไม่ได้ไม่ใช่นะครับ
ขอซึมซับก่อนนะครู
เอาดู หนูดูจาก B กับ B เป็นไงตรงกันใช่ไหม หนูมาตั้งอย่างนี้ จากนั้นเอาตัวเลขมาที่เขากำหนดให้3ต่อ
อ๋อเข้าใจแล้ว
4 แล้วก็ตรงไหนตรงกันก็คูณไปโอเคไหม
โอเค โอเคโอเคโอเค
คราวนี้ ครูจะลองให้เด็กป.6 นะครับเด็กคนนี้อยู่ป.6 นะครับเน้นนะว่าป.6 ไม่รู้จะได้สอบเข้าม.1 ตอนไหน
ไม่ต้องสอบแล้วไม่ต้องเข้าเย้
นะครับ นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ
กูจะเปลี่ยนเลขทำไม
A ต่อ B หนูดูในกล้องด้วยว่ามันชัดไหมมันตรงไหม
เห็นอยู
ยัง่เห็นอยู่ใช่ไหม
เห็นอยู่นะ
ถ้ายังเห็นอยู่
อันนึงแต่ขอซูมให้มันเห็นแบบ มาก
เท่ากับ เกิดสอนไปเลขอยู่ไหนก็ไม่รู้
อุ้ยแต่อันนี้ซูมมากเกินไปโอเค ตอนนี้แหละ
เอาคำถามเดียวกันเลย A ต่อ B ต่อ C เอามาทำดูดิ
โอเค
ดูนะป.6 นะครับเน้นว่าป.6
B ส่วน C ก็คือ 5.7 ใช่ไหม ใช่แหละเดี๋ยวก่อนเขียนไม่ตรง ก็เป็น 5.7 อย่างนี้ เราเอา5เดี๋ยวก่อนเอา5เอ้ยไม่ใช่สิ มันต้องเป็นอย่างนี้แหละ5 7อย่างนี้ปะ ประมาณนี้แหละ แล้วก็
เอาซึมซับแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวก่อน
ดูสิอุตส่าห์อวดลงวิดีโอนะเนี่ย
ไม่คร
จะลง YouTube นะ
ู
ไม่อายชาวบ้านชาวเมืองเขาทั้งประเทศเหรอ
หนึ่งครู เอ้ามันทำยังไง
แค่คล่องสุดคูณหน่อยแค่นั้นเลยครับ
ไม่โอเค
เอาเลขที่ตรงกันทำอะไรกัน
คูณ
เอา
ก็มัน
ก็คูณมันสิก็ตรงนี้ก็ได้เฉียงก็ได้
ก็ได้ไง
ก็ได้
ก็มันได้คำตอบว่า I C C มันได้35แล้วก็5มันได้25 35
เนี่ยถูกแล้วครับเนี่ย15ต่อ25ต่อ35 ส่วนเหลือจะเป็นตอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่ทอนก็ได้นะครับ
ใช่ไหม อันนี้ถูกไหม
ถูก เอาอีกสักข้อหนึ่งนะครับอีเด็กป.6
เย้
คนนี้นะ มันแสบจะตายลายมือยังกับไก่เคลีย
ก็ไม่ตั้งใจเขียนไง ให้ตั้งใจไหมล่ะ
เอาดีๆ
โอเคได้มา
เอา
จะเขียนให้สวยกว่าใหม่ดาวิกาเลย
เอา
โอเครู้แล้ว โอ้ ต้องเขียนแบบนี้ใช่ไหม มันก็ ปะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
32
ไม่ใช่
ทุเรศ
ไม่ใช่
อีทุเรศอีทุเรศ
เขียนผิด อันนี้ต้องเป็น16ปะ
เอาดูนะเขาว่า A ต่อ B ต่อ C หนูก็ต้อง A อยู่ไหน B อยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยู่ด้านหน้านี่ไงครู
เอา A อยู่ด้านหน้าเอาแล้วไง
ก็นี่ไง16ก็4นี่ไงเป็นนี่ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อันนึงเมื่อกี้ทำไง
เอาไปลบทิ้งทำไม
โอ้แล้วมันเป็นเลขอะไร
4 4
ครูเอาเลขซ้ำกันทำไม เมื่อกี้เอาตัวนี้แหละเมื่อกี้เอาตัว9
มาคุณเห็นแล้วคุณทุเรศ
ไม่ครูตอนแรกมันก็เอาตัว9ไม่ใช่เหรอ9 5 4 5
เอา หนูก็ B หนูตั้งตรงไหนเนี่ย B ก็เลข B ก็ของ
บีก็เลยก็
เลขอะไรเลขอะไร
4.5
ไม่ใช่จุด
อ๋อ
4 ต่อ 5
4 4 ต่อ 5ก็เอา9คูณ5ได้45แล้วก็9 4 32
9 4 32
โอ้ 9 4 36
สูตรคูณแล้วสำคัญที่สุดคือสูตรคูณ
36 แป๊บนึงสมองไม่ดีละ แล้วก็94ก็36เหมือนเดิม โอ๊ยไม่ 44
9 4 36ก็ถูกแล้วไง9 4 36
ก็ถูกไงเอาก็2นี่ ก็นี่ไงนี่โอ้ไม่ใช่เหรอ เอา4คูณ4เหรอ
เออ
เออก็เป็น16ก็ตอนแรกก็ถูกแล้วนี่ไง
เอา
อ๋ออีพีตรงนี้คือคูณ
เออเอาโอเคไหม
ไม่โอเค
เอาใหม่นะเอาใหม่ทีนี้อู้ยเด็กป .4 นี่เฮ้ยเด็กป
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
.6 คนนี้นี่ ไม่ไหวไม่ไหว
โอเคเข้าใจละ
เอากูแค่เปลี่ยนแค่ตัวเลขเฉยๆนะ
โอเคโอเคเข้าใจละ เข้าใจละเข้าใจละเอาใหม่เอาใหม่อีกข้อนึง
เอา ไอ้นี่เอาไอ้ที่มันชัดๆดิ เอามา
<laughs>
เอานี่ก็ได้เอา
โอเค
นี่
เสียงยูปิเจอยูโจปิจี
เอา
ง่ายมากมาก
เอา
ได้เขียนบีเกิดชื่อไหม
ไม่ใช่ส่วน
ต่อก็ได้ต่อก็ต่อ
ส่วนก็ได้ส่วนก็ได้ เออ
อะไรอ่ะ
ไม่ต้องไป
เดี๋ยวก่อน
ห่วงแต่โทรศัพท์ห่วงแต่นี่ เล่นเกมจนเพี้ยนหมดแล้ว
ไม่ใครไม่รู้ทักมา
แฟนงา
ไม่มี
เอาโอเค ถูกต้องถูกต้องนะครับที่เหลือทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ
อ๋อครูรู้แล้วใครทักมา คอลเซ็นเตอร์ครูคอลเซ็นเตอร์ของครูทักมา
ฮะ
เนี่ย ในเฟซอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่นี่คอลเซ็นเตอร์ใครไม่รู้ทักมาในเฟซอ่ะ
เอาพอ
ไม่พอเอาอีก
พอแล้ว
ไม่เอาอีก
แค่ทดลองเฉยๆว่าเสียงมันดีไหม
ไม่ครู
ครูจะทดลองบ่ได้
ไม่เอาอีกครู
เอาละ